ครับ ตอนนี้ให้ดูอีเซกินะครับ อีเซกิแลนด์โฮป18 แรงนะครับ พร้อมโรตารี่นะครับพร้อมโรตารี่ four wheel นะครับ เรามาดูยางนะครับยาง ยังสวยๆยางสวยนะครับยางใช้ได้ นะครับเบาะใหม่ครับทำสีใหม่เครื่อง3สูบนะครับ เครื่อง3สูบนะครับดูรอบๆสีสวยนะครับสีสวย สีสวยนะครับ นี่เบาะใหม่นะครับเบาะใหม่เลยทำสีใหม่ โรตารี่นะครับ ครับเดี๋ยวดูเครื่อง3สูบแล้วครับ four wheel พวงมาลัย power นะครับ เครื่อง3สูบ four wheel พวงมาลัย power นะครับเครื่อง direct injection นะครับ ลองเปิดน้ำดูเปิดดูไอเครื่องนะครับเครื่องดีนะครับเครื่องดี เครื่องดีนะไม่มีไอ ไม่มีไอ ครับเครื่องดีไม่มีไอ ครับดูน้ำนะครับ น้ำยังนิ่งๆนะครับนิ่งๆเลยนะครับ เครื่องดีน้ำไม่ดันไม่มีไอนะครับ four wheel พวงมาลัย power 18 แรงพร้อมโรตารี่นะครับ เกียร์นะครับเกียร์ low มี4เกียร์นะครับเกียร์วิ่งมี3เกียร์ slow มี4นะครับ low 1 2 3 4นะครับ เกียร์วิ่งก็มี1 2 3นะครับ เกียร์ถอยหลังมี1เกียร์นะครับ เกียร์ four wheel อยู่ตรงนี้นะครับเกียร์ four wheel เกียร์ PTO PTO มี3เกียร์นะครับ1 2 3นะครับ เครื่องดีสีสวยครับเครื่องดีสีสวย ปิดแต่ให้หน่อย ครับแต่ดังครับไฟติด ไฟติดไฟติดนะครับไฟติด นะครับกลางวันเอาดับ ติด เปิดโอเคไฟติดนะครับไฟติด ครับยกหางขึ้นลง ยกหางขึ้นลง ขึ้น ลง ขึ้น ลง ครับ PTO ปั่นนี่ PTO นะครับ PTO PTO ปั่นอยู่ครับ ครับให้ดูใกล้ๆ PTO ปั่นอยู่ครับปั่นอยู่ นะครับ PTO มี3เกียร์นะครับ ตัวมี3เกียร์ ครับขึ้นลง โอเค เดี๋ยวไปดูวิ่งนะครับ เดี๋ยวไปดูวิ่งกันนะครับ ครับ วิ่งดีนะครับ โฟวินวิ่งดี ครับ ท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อได้เลยนะครับ ที่ร้าน smarttractor นะครับ ที่เบอร์ 0822804603 นะครับ โอเคนะครับ ครับ สวัสดีครับ